ขอยกให้ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งของดีย่านศรีนครินทร์วันนี้จะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่คนรักเนื้อเนี่ยไม่ควรพลาด และก็ไม่รอช้าขอเปิดด้วยเมนูหม้อไฟชุดเติมที่ภายในเซ็ตจะมีเอ็นแก้วชิ้นหนาๆเนื้อตุ๋นชิ้นโตให้มาแบบไม่หวง มาพร้อมด้วยผ้าคีริ้วลูกชิ้นและเนื้อสดเอาทุกอย่างลงไปในน้ำซุปที่หอมทั้งเครื่องเทศและสมุนไพรโดยที่ร้านเนี่ยเขาจะใช้เนื้อเกรดพรีเมียมที่ตุ๋นนานกว่า 3 ชั่วโมงยิ่งกินไปพร้อมน้ำจิ้มพริกน้ำส้มที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้าน จะมีรสชาติเปรี้ยวนำเค็มตามเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยตัวผ้าคีริ้วเขาก็ทำมาดีไม่มีกลิ่นคาว ลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อล้วนนี่ก็เด้งสู้ฟัน หรือใครที่จะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานี่เขาก็มีนะครับซึ่งเครื่องเนี่ยให้มาแน่นล้นชาม ตัวน้ำซุปเขาก็รสชาติกลมกล่อมเนื้อตุ๋นนี่ก็ต้องบอกเลยว่านุ่มแทบจะละลายไปในปากและอยากให้ดูไซส์ของชามนะครับชามนี้ใหญ่มากๆเลย แต่ราคาเนี่ยแค่แบงค์แดงใบเดียวเท่านั้น และอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ลองนี่คือเอ็นแก้วบะหมี่รวมที่เพียงแค่ปรุงพริกเพิ่มนิดเดียวอร่อยครบครันเอ็นแก้วเนี่ยให้มาแบบไม่มียั้งบะหมี่เส้นกลมลวกมาเหนียวนุ่มกำลังดี ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาร้านเนี้ยต้องสั่งหรือใครอยากกินเกาเหลาเนื้อรวมเนี่ยเขาก็มีไว้ให้เรื่องเครื่อง